ป๊อกสุดทนมาร์กี้เรื่องอะไร มารีน่าพาหลานเล่นน้ำ ผู้กองไอซ์มายังไง ป๊อก ภัสสรกรเผยคลิปป๊อกสุดทนมาร์กี้ใช้ถ่ายรูปตลอดเวลาบ่นเมียรัวๆหลังโดนมาร์กี้ราศีภรรยาเร่งให้มาถ่ายรูป ส่วนผมรถก็ต้องขับ ลูกก็ต้องดู รูปก็ต้องถ่าย กระเป๋าก็ต้องยก ไฟล์งานก็ต้องอัปโหลด งานก็ต้องประชุม แต่ภาพสุดท้ายตัดไป สามีแสนดีคอยถ่ายรูปให้ภรรยาอย่างตั้งใจ ก่อนยกครอบครัวไปเที่ยวบลูที่ภูเก็ตสวนน้ำ โดยนาน่ามารีน่าน้องสาวของมาร์กี้ราศีร่วมแจมพาเด็กๆ มีก้ามียาเล่นน้ำ แถมโชว์สไลเดอร์ลงมาจากจุดสูงมากๆแบบชิลๆ ด้านผู้กองไอซ์พิชพงษ์เพื่อนซีโผล่มาเซอร์ไพรส์ด้วย จนป๊อกเล่นใหญ่ตกใจผู้กอง เพื่อนซีบอกว่าขอร่วมแจมเพราะคิดถึงหลานมาก ก่อนนอนต้องนั่งดูคลิปทุกวัน เลยต้องบึ่งมาหาครอบครัวนี้ทันทีที่กลับจากสเปน โดยเด็กๆสนุกหนำใจ มากกี้พาลูกๆเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำเซ็นทาราแกรนด์ภูเก็ต ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ